สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องออโต้คาร์แลนด์ช่องที่เราจะพาคุณไปพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับยานยนต์ สถานที่และเรื่องราวรอบโลกที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน หากใครเข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับคำว่าจอร์จซึ่งหลายคนอาจสงสัยว่าทำไมชื่อนี้ถึงถูกพูดถึงบ่อยและยังมีความเกี่ยวข้องกับราคาในมุมมองต่างๆที่น่าสนใจจอร์จไม่ใช่เพียงแค่ชื่อบุคคลที่เราได้ยินกันทั่วไป แต่ยังเป็นชื่อที่ถูกนำมาใช้กับสถานที่ เมืองและสิ่งสำคัญต่างๆในหลายประเทศทั่วโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งจอร์จในสหรัฐอเมริกาและในแอฟริกาใต้ซึ่งมีชื่อเสียงมาก และกลายเป็นจุดหมายปลายทางที่ผู้คนอยากไปเยือน หากพูดถึงจอร์จในมุมมองของชื่อบุคคลนั้นเป็นชื่อที่นิยมอย่างแพร่หลายในประเทศตะวันตก โดยเฉพาะอังกฤษและอเมริกาเนื่องจากมีประวัติศาสตร์ยาวนานเกี่ยวข้องกับราชวงศ์และบุคคลสำคัญ เช่นกษัตริย์จอร์จหลายพระองค์ในประวัติศาสตร์อังกฤษ ซึ่งทำให้ชื่อจอร์จกลายเป็นชื่อที่มีความสง่างามและคลาสสิก แต่ถ้าเราจะเชื่อมโยงไปที่คำว่าราคา คำถามก็คือชื่อจอร์จจะมีความหมายในเชิงมูลค่าหรือราคาอย่างไร ในแอฟริกาใต้เมืองจอร์จเป็นหนึ่งในเมืองที่สวยงามที่สุด ตั้งอยู่ในจังหวัดเวสเทิร์นเคป เมืองนี้เป็นที่รู้จักกันในฐานะประตูสู่เส้นทางการท่องเที่ยวชื่อดังการ์เด้นรูทซึ่งมีทิวทัศน์ชายฝั่งทะเลที่งดงามและภูเขาที่ตระการตา ราคาของการท่องเที่ยวที่นี่ถือว่าไม่สูงเกินไปเมื่อเทียบกับคุณภาพของสถานที่ท่องเที่ยวตัวอย่างเช่นราคาที่พักในเมืองจอร์จมีตั้งแต่ราคาประหยัดประมาณ แปดร้อย บาทต่อคืนไปจนถึงรีสอร์ทหรูที่อาจมีราคาหลายพันบาทต่อคืน แต่สิ่งที่คุณจะได้รับกลับมาคือความสวยงามของธรรมชาติและประสบการณ์การเดินทางที่คุ้มค่าอย่างแน่นอน ในสหรัฐอเมริกาก็มีเมืองที่ชื่อว่าจอร์จเช่นกันอย่างเช่นจอร์จในรัฐวอชิงตันเมืองเล็กๆที่จัดคอนเสิร์ตและงานดนตรีกลางแจ้งชื่อดังราคาของบัตรเข้างานในเมืองนี้ก็แตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับศิลปินและงานที่จัด แต่โดยเฉลี่ยแล้วราคาบัตรจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง ห้าพัน บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่แฟนเพลงจำนวนมากยอมจ่าย เพื่อแลกกับประสบการณ์การชมการแสดงสดที่ไม่เหมือนใคร ถ้าเราพูดถึงคำว่าจอร์จในอีกมุมหนึ่งหลายแบรนด์สินค้าก็นำชื่อนี้ไปใช้โดยเฉพาะเสื้อผ้าเครื่องประดับหรือแม้แต่ผลิตภัณฑ์ทั่วไปราคาของสินค้าที่ใช้ชื่อจอร์จก็มักจะอยู่ในระดับกลางถึงค่อนข้างถูก ซึ่งเข้าถึงได้ง่ายสำหรับผู้บริโภคทั่วไป ตัวอย่างเช่นเสื้อผ้าแบรนด์จอร์จที่ขายในห้างวอลมาร์ทของอเมริการาคามักจะอยู่ระหว่าง สองร้อยถึงหกร้อย บาทต่อชิ้น ซึ่งเป็นราคาที่คนส่วนใหญ่มองว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับคุณภาพ ในมุมมองทางเศรษฐกิจคำว่าจอร์จยังเกี่ยวข้องกับจอร์จวอชิงตันซึ่งเป็นบุคคลสำคัญของอเมริกาและยังถูกนำมาใช้ในรูปของเงินดอลลาร์สหรัฐอีกด้วย ใบหน้าของจอร์จวอชิงตันปรากฏอยู่บนธนบัตรหนึ่งดอลลาร์ซึ่งเป็นธนบัตรที่มีการใช้งานมากที่สุดในโลก หากเราจะพูดถึงราคาในเชิงเงินตรา ธนบัตรหนึ่งดอลลาร์แม้จะดูมีมูลค่าไม่มากแต่กลับเป็นสัญลักษณ์ของระบบเศรษฐกิจสหรัฐและยังเป็นหน่วยเงินตราที่ใช้แลกเปลี่ยนกันทั่วโลก นอกจากนี้จอร์จยังเป็นชื่อที่ผูกพันกับการศึกษาและมหาวิทยาลัย เช่นมหาวิทยาลัยจอร์จวอชิงตันในกรุงวอชิงตันดีซีซึ่งเป็นหนึ่งในสถาบันการศึกษาชั้นนำของโลก แน่นอนว่าราคาค่าเล่าเรียนที่นั่นก็ไม่ใช่ถูกถูกค่าเล่าเรียนต่อปีอาจสูงถึงหลายแสนบาทหรือเกินกว่าล้านบาทสำหรับนักเรียนต่างชาติ ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าคำว่าจอร์จไม่ได้เป็นเพียงแค่ชื่อแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ที่มีมูลค่าในเชิงความรู้และคุณภาพทางวิชาการด้วย เมื่อเรามองกลับมาในมุมการใช้ชีวิตของผู้คนที่อาศัยอยู่ในเมืองจอร์จไม่ว่าจะเป็นในแอฟริกาใต้หรืออเมริกา ค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิตที่นั่นถือว่ามีความสมดุล สำหรับเมืองจอร์จในแอฟริกาใต้ค่าอาหารทั่วไปในร้านอาหารจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อย บาทต่อมื้อส่วนค่าขนส่งสาธารณะก็ค่อนข้างถูกเมื่อเทียบกับเมืองใหญ่ๆขณะที่ในสหรัฐอเมริกาค่าใช้จ่ายในเมืองจอร์จวอชิงตันอาจสูงกว่าโดยเฉพาะค่าที่พักและค่าอาหารซึ่งสามารถแตะระดับพันบาทต่อมื้อได้ง่าย ดังนั้นเมื่อเรานำคำว่าจอร์จมาผูกโยงกับราคาเราจะเห็นได้ว่ามีหลายมิติทั้งในแง่ของการท่องเที่ยวการใช้ชีวิตการศึกษาและแม้กระทั่งมูลค่าทางประวัติศาสตร์หรือเศรษฐกิจคำว่าจอร์จ จึงไม่ได้เป็นเพียงแค่ชื่อแต่ยังสะท้อนถึงคุณค่าที่แตกต่างกันในแต่ละบริบท ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายที่จับต้องได้จริงอย่างราคาเสื้อผ้า ค่าโรงแรม หรือแม้แต่ค่าตั๋วคอนเสิร์ต หรือจะเป็นมูลค่าเชิงสัญลักษณ์อย่างใบหน้าของจอร์จวอชิงตันที่ปรากฏบนธนบัตรดอลลาร์ ทั้งหมดนี้ทำให้เราเห็นว่าจอร์จคือชื่อที่มีทั้งความหมายความสำคัญและมูลค่าในหลายด้านหากคุณสนใจที่จะไปเยือนเมืองจอร์จไม่ว่าจะเป็นในแอฟริกาใต้หรือสหรัฐอเมริกา คุณก็จะได้สัมผัสกับราคาที่แตกต่างกัน แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือคุณค่าที่คุณจะได้รับกลับมาอย่างคุ้มค่า ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมหากชอบเนื้อหานี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่องออโต้คาร์แลนด์ของเราเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า I see you next video.